สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ครับก็มากันช่วงประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับของ Manchester United เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของการแข่งขันในนัดสุดท้ายนะครับที่ลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะที่เป็นแฟนแมนยูตอนนี้เนี่ยก็จะรวมกลุ่มกันนะครับตามประสาเพื่อนฝูงคนรู้จักกันเนี่ยนั่งรอเวลานะครับ 4 ทุ่มตรงนะครับพรีเมียร์ลีกจะแข่งขันกันทุกคู่นะครับผมแปะ Twitter ข้อมูลของ ทรูวิชั่น ไว้นะครับคู่แรกไม่ใช่คู่แรกสิแข่งขันพร้อมกันหมดนะครับเอาคู่เด่นๆดีกว่านะครับ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของ Manchester United นะครับซึ่งเป็นจุดสำคัญเลยนะ แล้วก็เชลซีนะครับจะเล่นในบ้านเจอกับวูฟแฮมตันซึ่งมีความฟิตสูงมากนะครับก็งานใหญ่เหมือนกันนะครับสำหรับเชลซีเนี่ยทีนี้เนี่ยประเด็นสำคัญมันอยู่ที่อันดับตารางคะแนนครับว่าใครจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้นะครับไม่มีฤดูกาลหน้าสินะครับก็ดูตามตารางนะครับ 1-2 เนี่ย ก็ลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เนี่ยไม่มีปัญหานะครับในส่วนของอันดับ 3 อันดับ 4 ต่างหากนะครับ Manchester United นะครับแข่ง 37 นัดมี 63 คะแนนเท่ากับเชลซีนะครับแล้วก็ตามด้วยเลสเตอร์ซิตี้มี 62 คะแนนนะครับแล้วก็วูฟแฮมตัน 59 คะแนนนะครับมันช่างจะเป็นเวลาที่เหมาะมากเลยมาเจอกันในตอนนี้นะครับ แมนยูไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ต้องมีแต้มครับนี่คือข้อแม้ในวันนี้นะครับไม่มีแต้มเนี่ยต้องมาดูคู่ เชลซีเลยนะครับเพราะว่าถ้าแมนยูไม่มีแต้มนะแล้วเชลซีเกิดเสมอหรือชนะ แมนยูจะอดไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าแมนยูมีแต้มเผลอๆเก็บ3แต้มได้นะครับการันตียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับซึ่งในดีลของเจดอนซันโชในตอนนี้เนี่ยทำไมผมถึงค่อนข้างที่จะมั่นใจนักนะครับก็วันนี้นะครับ2คนนะครับที่เป็นตัวแทนของซานโช ผมทำสรุปข่าวไป ออก1ย้ายเข้า2คนนะครับก็นี่แหละเป็นดีลของซานโชนี่แหละ ตัวแทนของซานโช2คนนะครับได้ถูกกำหนดไว้แล้วนะครับก็คือมารอดราชิก้ากับอีก1คนที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวจะพูดตามในรายละเอียดของข่าวแล้วก็มาโฟกัสก่อนนะครับว่าเกมในค่ำคืนนี้เนี่ยถ้าเลสเตอร์ซิตี้นะ ยิงขึ้นนำแมนยูขึ้นมาเนี่ยโอ้โหงานเข้าเชลซีเลยครับ เชลซีจะต้องมีแต้ม และที่สำคัญก็คือวูฟแฮมตันเนี่ยก็ต้องรักษาพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพราะว่าสเปอร์ ก็ ต้องการพื้นที่ยูโรปาลีกเหมือนกันนะครับวูฟเนี่ยต้องการอยู่ในอันดับ5อันดับ6เนี่ยพื้นที่ยูโรป้าเนี่ยมันชัวร์อยู่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยสนุกครับผมบอกได้เลยว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยสนุกแล้วก็ทีนี้เนี่ย ผมพูดทางฝั่งเชลซีบ้างเนาะผมทำสรุปข่าวเชลซีให้ตั้งแต่เช้าละ ทางฝั่งเชลซีนะครับก็ประมาทวูฟแฮมตันไม่ได้เพราะวูฟเนี่ยมีทีมเวิร์กที่สุดยอดแล้วก็มีความฟิตที่มากมากจริงๆนะครับผมใช้คำว่ามากๆ2ครั้งเลยนะเพราะฟิตปังอะอาดามาทาเร่จะไม่สตาร์ทเป็นตัวจริงนะคือทีเด็ดในช่วงครึ่งหลังเมื่อเชลซีอ่อนแรงนะครับก็ค่ำคืนนี้นะครับติดตามได้ทาง True Vision สดที่นี่ที่เดียว True Vision นะครับส่วนสำนักข่าวต่างประเทศทำนายผลการแข่งขันผมบอก2คู่นี้ไปเลยเนาะว่า Manchester United นะครับจะเสมอกับเลสเตอร์ซิตี้ 1-1 นะครับส่วนผมก็ยึดตามสำนักข่าวต่างประเทศไปก่อนนะครับส่วนอีกคู่นะครับเชลซีจะเปิดบ้านนะครับแพ้วูฟ1-2 อันนี้สำนักข่าวต่างประเทศทำนายผลนะ ส่วนตัวของผม ถ้าดูบอลนะผมไม่ได้เข้าข้างแมนยูนะแต่ผมเชื่อว่าแมนยูมีแต้มอ่ะ แล้วก็เชลซีก็จะมีแต้ม จะทำให้2ทีมนี้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกร่วมกัน ชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของโปรแกรมการแข่งขันของ Manchester United ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมกันนะครับทำไมผมถึงพูดถึง ย้ายเข้า2ย้ายออก1ล่ะนะครับก็เป็นเรื่องราวของสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่เองนะครับ สโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเตรียมหาตัวแทนนะครับโจดอนซานโชได้แล้วนะครับ2คนนะครับซานโชนะครับจะย้ายออกจากดอร์ทมุนด์ในราคาประมาณ90ล้านปอนด์บวกกับออปชั่นพิเศษอีกประมาณเกือบ10ล้านปอนด์หรือ20ล้านปอนด์น่ะ เดี๋ยวรายละเอียดจะเจรจากันภายหลังนะครับคือเอาง่ายๆเลยถ้า Manchester United นะครับได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้เนี่ยก็จะ ได้ซานโชนะครับคายฮาเวิร์สกับเชลซีก็เช่นกันต่อให้เชลซีไม่ได้ไปก็จะได้คายฮาเวิร์สอยู่ดีนะครับผมทำรายละเอียดของข่าวไปแล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ยประเด็นของ ซานโช เงินสด90ล้านปอนด์นะครับลอร์ดเอสจะยืนยันแล้วจะขายไม่ใช่จะจ่ายให้กับดอร์ทมุนด์นั่นแหละดอร์ทมุนด์ในวันนี้นะครับได้เตรียมตัวแทนคนที่2ที่จะมาแทนที่โจดอนซานโชก็คือโจนาธานอิโคเน่ โจนาธานอิโคเน่นะครับผมเรียกตามชื่อเลยนะ เป็นนักเตะตำแหน่งกองกลางสวมเสื้อหมายเลข10ของสโมสร ของทีมชาติฝรั่งเศสนะครับรุ่น U20 ปี ทีมชาติฝรั่งเศสรุ่น U20 ปี เป็นกองกลางของสโมสรลิวส์ด้วยนะครับ เด็กคนนี้เก่งมากอายุ 22 ปีแค่นั้นเอง สูง 175 เซนติเมตรหนัก 73 กิโลกรัมนะครับ คือเอาง่ายๆเลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยแจ่มมากนะครับ ก็จะผนึกกำลังกับมารอตราชิก้า ซึ่งเบเดเบเมนเนี่ยต้องขอบคุณแฟน YouTube นะครับว่าเบเมนเพย์ออฟแล้วไม่ตกชั้นนะครับ ราชิก้าจะมาร่วมทัพดอร์ทมุนด์กับ โจนาธานอีโคเน่สองคนนี้นะครับจะเป็นตัวแทนของซานโชที่จะย้ายมาร่วมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากจบพรีเมียร์ลีกนะครับ การเจรจาโซชามีทั้งหมด 7 สัปดาห์เต็มๆนะครับที่จะได้ซานโชแต่ผมเชื่อว่างวดนี้ ลอร์ดเอสงวดไม่ใช่หวยนะครับ ครั้งนี้ <laughs> ลอร์ดเอสจะ เซ็นซานโชได้แบบ ดูดีอะนะครับ ก็ตามนี้นะครับ นี่แหละตัวแทนของโจนาธานซานโชนะครับ ก็จะเป็นขายหน้ามารอดราชิก้ากับโจนาธานอีโคเน่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจมส์เมดิสันกันนะครับ เจมส์เมดิสันในช่วงเย็นนี้ก่อนที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ได้รับข่าวดีนะครับ แล้วก็ say yes ไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเมดิสันนะครับได้เตรียมต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้เรียบร้อยนะครับ รับค่าเหนื่อยสูงถึง 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ก็ตอนนี้เองเนี่ยเมดิสันนะครับคาดการณ์กันว่าเนี่ยจะประกาศอย่างเป็นทางการในหลังจากจบเกมเนี่ยในค่ำคืนนี้แหละนะครับเมดิสันเป็น key man คนหลักของเลสเตอร์ซิตี้นะครับด้วยวัย 23 ปีนะครับ คือเบรนแดน โรเจอร์จะไม่ขายเมดิสันให้กับใครทั้งนั้นนะครับ 120,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นี่ถือว่าเป็นค่าเหนื่อยที่สูงที่สุดของเลสเตอร์ซิตี้ในเวลานี้นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ปิดโอกาสย้ายมาอยู่กับแมนยูเรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอ็ดวูดเวิร์ดกันนะครับ วันนี้เอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยใครก็อยากจะตามตัวให้เจอนะครับ เมื่อไหร่จะเซ็นซันโชสักทีนะครับ ก็ล่าสุดนะครับในบทสัมภาษณ์นะครับว่าเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับกับเจ้าของตระกูลเกรเซอร์ ได้มีการหารือและก็ได้ข้อสรุปมาแล้วนะครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงของ Manchester United นะครับก็คือการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนเลยนะครับ การที่แมนยูได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมีข้อดีดังนี้ครับก็คือ 1 แมนยูจะได้เงิน 70 ล้านปอนด์ อันดับแรก 2. ธุรกิจต่างๆของ Manchester United จะกลับมาฟื้นฟูอีกครั้ง เนี่ยครับเรื่องสำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเรื่องที่ 3 บอร์ดบริหารได้ประชุมกันแล้วนะครับ ว่าตระกูลเกรเซอร์อนุมัติให้เอ็ดวูดเวิร์ดนะครับเซ็นสัญญากับโจนาธานซานโชได้ทันทีรวมถึงนักเตะอื่นที่ยังไม่สามารถเจรจาได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยบางดีล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปัญหาครับเพราะอะไรอย่างดีลของแยนโอบลักอะ แมนยูตกเป็นข่าวว่าจะฉีกสัญญาแยนโอบลักนะครับแต่ตอนนี้เองเนี่ยดีลนี้ไม่สามารถคืบหน้าได้เพราะต้องปิดซานโชก่อนนะครับฉะนั้น step ต่อไปในการที่แมนยูเนี่ยจะเซ็นสัญญากับนักเตะระดับโลกได้ก็คือต้องการันตียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ2ชั่วโมงก็รู้แล้วนะครับ เที่ยงคืนก็รู้แล้วขึ้นวันใหม่ปั๊บเซ็นได้เลยนะครับเพราะมันตลาดเปิดไม่ใช่สิ นี่มันเวลาไทย ต้องดูในเวลาในอังกฤษด้วยนะครับเพราะตลาดเปิด27ปิด5ตุลาคมนะครับก็ตามนี้นะครับเอ็ดวูดเวิร์ธพร้อมที่จะอนุมัติงบประมาณพร้อมกับบอร์ดบริหารนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซิสซานเชสกันนะครับประเด็นพูดของอเล็กซิสซานเชสเนี่ย ตั้งแต่ไปอยู่กับอินเตอร์มิลานดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับก็1ก็คือ ทำไปทั้งหมด3ประตูกับอีก7แอสซิสต์นี่แหละผลงานของเขาย้ายไปในช่วงเวลาที่สั้นๆแต่ทำผลงานดีนะครับทีนี้ผมเคลียร์ทีละประเด็นนั้นเรื่องราวของอเล็กซิสเนี่ยค่าเหนื่อยอเล็กซิสซานเชสยอมลดแล้วนะครับ2อันโตนิโอคอนเต้นะครับเห็นความสำคัญของอเล็กซิสนะครับจะให้อเล็กซิสเนี่ยอยู่กับอินเตอร์มิลานต่อไปแต่รายละเอียดการย้ายทีมยังไม่ชัดเจนยังเจรจากันอยู่ทุกวันนะครับนี่แหละทางออกของอเล็กซิสก็คือไม่ได้กลับมาอยู่กับ Manchester United อีกแล้วเช่นเดียวกับคริส สมอลลิงนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเทียโกอามันดานะครับเทียโกอามันดาเนี่ยเป็นนักเตะของสโมสรเวเลสซาฟิลนะครับผมต้องอธิบายนักเตะคนนี้ก่อนเนาะว่าเป็นนักเตะที่ ยังไงอะจอมเทคนิคอะชาวอาร์เจนตินอะนะครับสูง 171 เซนติเมตรหนัก 62 กิโลกรัมนะครับก็จริงๆแล้วนะครับเทียโกอามันดาเนี่ยวันนี้นะกลายเป็นสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยอยากจะดึงเขามาร่วมทีมเอามาโชว์เอามาไล่มนในพรีเมียร์ลีกนี่แหละนะครับก็เด็กคนนี้เนี่ยเป็น shortlist ของโซชาด้วยเช่นกันนะครับส่วนสโมสรลีดส์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทีมของมาเซโลเบลซ่าเนี่ยผมเชื่อว่าเขามองศักยภาพของเด็กคนนี้ออกนะครับก็ตามนี้นะครับรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังนะครับก็วันนี้เนี่ยตกเป็นข่าวหลายเรื่องมากเลยสำหรับ เรื่องราวของ Manchester United นะครับเมื่อกี้ผมพูดเรื่องของเอ็ดเวิร์ดนะครับกับการปรับโครงสร้างอะไรหลายอย่างนะครับคราวนี้ผมพูดถึง คูลิบารีบ้างนะครับดูเหมือนว่านะครับ เดี๋ยวคูลิบารีเนี่ยตอนนี้เขายังไม่ได้ตกลงนะครับในการที่จะย้ายมาร่วมทีมสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือสโมสร Manchester United นะครับตัวของคือเจ้าตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่า กลุ่มความได้เปรียบไว้อะเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าคูลิบารีจะได้มาอยู่กับ Manchester United หรือไม่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเซ็นสัญญากับซามูเอล อุมติตี้ของ Manchester United นะครับ ถ้าเราฟังผมจากสรุปข่าวนะครับผมจะบอกไปแล้วนะครับว่าบาร์เซโลนาประกาศขายอุมติตี้แล้วนะครับในราคาประมาณ36ล้านปอนด์ซึ่งสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวอุมติตี้ไปเพราะอุมติตี้สนใจจะไปเล่นให้กับอาร์เซนอล แล้วทีนี้เนี่ย Manchester United เองเนี่ยก็มีข่าวว่านะครับจะขยับดีลของอุมติตี้ด้วยเช่นกันนะครับเป็นข่าวล่าสุดในช่วงเย็นนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เดี๋ยวผมก็ยัดไล่ไปเรื่อยๆเนาะเอาเรื่องราวที่มันเด่นๆจริงๆอ่ะนะครับเรื่องราวของพวกแท็กติกอะไรนี่ผมไม่เอาแล้วเนาะเพราะว่าผมทำสรุปข่าวการย้ายทีมให้แล้วนะครับทีนี้มาฟังเรื่องของ มารวนเฟรนี่กันนะครับก็เมื่อช่วงเย็นนะครับ ซูเปอร์ไชนีสลีกนะครับปรากฏว่าเฟรนี่เนี่ยใช้เวลาแค่7นาทีนะครับ ทำแฮตทริกฮีโร่ได้นะครับก็ถือว่าเป็นลูกโหม่งทั้งนั้นเลยนะครับก็ถือว่าผมแปะทวิตเตอร์ของ จอน ชูไว้นะครับนี่แหละ7นาทีกับแฮตทริกของ มารวนเฟรนี่นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวอะไรอีกนะครับเดี๋ยวผมขอยัดดูแบบเนี่ยเย็นนี้จะหมดละ คิงซี่โคมอง บางคนเนี่ยผมต้องขอบคุณแฟน YouTube เลยนะเพราะว่าผมต้องขอบคุณทุกท่านมากๆจริงๆครับที่แนะนำการอ่านชื่อที่ถูกนะครับก็ผมอ่านคิงซี่โคแมนเนี่ย บางคนก็บอกว่า มันอ่านได้ทั้งสองแบบอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็เลือกเอาแบบที่ผมถนัดนะเนาะอ่ะผมอ่านโคมองก็ได้นะตอนนี้นะครับคิงซี่โคมองเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในนักเตะที่โซชาเนี่ยมองเป็นทางเลือกไว้ในกรณีที่พลาดดีลของโจนาธานซานโชแต่มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะตอนนี้ดอร์ทมุนด์เนี่ยเตรียมตัวแทนซานโชไว้แล้ว2คนแล้วนะครับตอนนี้เองเนี่ยจบพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนน่ะ ก็จะเป็นวันใหม่อันนี้เวลาไทยนะต้องรอเวลาในอังกฤษก่อน แมนยูสามารถเซ็นสัญญากับโจนาธานซานโชได้เลยครับรวมถึง ไคฮาเวิร์สของเชลซีด้วยเช่นกันนะครับก็ผมพูดเรื่องราวของโคมองก็เพราะว่า เป็นหนึ่งใน shortlist แค่นี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของวิลเฟรดซาฮานะครับก็ดูเหมือนว่าความชัดเจนของสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเริ่มชัดเจนเรื่อยๆนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอาจจะทุ่มเงินประมาณ 75-80 ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญากับ วิลเฟรดซาฮารอยฮัสสันยืนยันนะครับขายแน่ Manchester United ตกเป็นข่าวว่าอยากดึงซาฮากลับมาเล่นแต่ว่า มันก็ยังไม่ชัดเจนนะครับฉะนั้นโอกาสที่ วิลเฟรดซาฮาจะย้ายมาร่วมทีมกับ Manchester United นั้นยากครับ อาจจะไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของ Manchester United ทั้งหมดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ